คือที่เราไปนั่งสมาธิเราไปปฏิบัติอะไรมามันไม่เกี่ยวกับไอ้ตัวนี้เลย
ใช่ใช่
ไอ้ตัวที่เรารู้เนี่ย
เออ
ไอ้แต่รู้ก็คิดเนี่ย
อืม
ไอ้คิดไอ้ตัวรู้เนี่ยเรารู้รอบเรารู้สึกตัวอยู่แล้วแต่นี่พอเราคิดเรามาแล้วเอาตัวรู้ของเราเนี่ยอยากไปรู้ไอ้ตัวที่เราคิดเข้ามาอีก
อ่า เออมันเป็นตัวตัณหาไงไอตัวคิดเนี่ยมันมีตัวปรุงแต่งเข้าไปไปปรุงแต่งให้เกิดตัณหาอยากจะรู้
ใช่เป็นตัว สังขารในตัวคิดสังขารเราก็อยากรู้ไปอยากรู้ตัวปรุงแต่งมันเลยไม่จบ
อืม อืม
พอแต่เรารู้ว่ามันคิดแล้วเรารู้มันคิดแล้วมันจะคิดแล้วเรารู้ก่อนแล้วมันก็จะจบลงไปตรงนั้นเหมือนนะครับ
เออ
มันจะขึ้นมาหนึ่งเนี่ยพอเรารู้มันจะหนึ่งแล้วมันก็ไม่มีสองสามแต่เราไม่รู้มันเป็นหนึ่งเราก็เป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ผมคิดว่าอย่างนี้มันถูกไหม
เออ มันก็ถูกอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ค่อยเข้าใจไปเรื่อยเพราะว่าเราหลงอยู่ตรงนี้แหละ จุดของมันน่ะ หลงคิด
ใช่ใช่ใช่
หลงคิดแล้วก็หลงรู้หลงคิดแล้วก็หลงรู้อืม
ธรรมดา เหมือนมันเป็นเหมือนเป็นไอ้ภาวะตัณหาอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นสังขารแล้วเรา
เออก็เลยเออ ก็เลยหลงอืม
มันเป็นสังขารกับวิญญาณไอ้ตัวรู้นี่มันเป็นวิญญาณเรารู้ของเราอยู่แล้วเรามีวิญญาณเราก็รอบรู้เราอยู่แล้ว
ใช่ อืม
แต่นี่ไอ้ตัวสังขารมันปรุงขึ้นมาเนี่ยไม่ตัวคิดมันปรุงขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราไปตามตัวนี้มันอยากจะรู้ในตัวคิด
อืม อืมก็มันไม่เข้าใจ
เนี่ย
มันไม่รู้ไงว่าไอ้ที่รู้มันไม่ต้องตามมันก็รู้ของมันเองมันก็เลยมีตัววิ
ใช่ใช่เรารู้เฉยๆ
ภะตัณหา เออ
เรารู้เราเฉยๆ
มีภวตัณหา เออ
เราเลยเรารู้เราเฉยๆเรารู้ซื่อๆเนี่ย
อืมอืม
ก็โอเคธรรมดาปกติอยู่แล้วแต่นี่มันไป
เออเพราะเออ
พอให้เราอยากรู้เนี่ยมันเป็นกิเลสขึ้นมาอยากรู้แต่เราไม่อยากรู้แต่
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แล้วไปโอ้ว่า
ภวตัณหา
ภาวะตัณหาสิ
เออแล้วก็เกิดอุปทานซ้อนเข้าไปอีก
มา
อืมอุปทานซ้อนว่ามีเราเข้าไป
โอ้
อืม
มันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรเลยมันนิดๆอยู่ตรงเนี้ยแต่ผมว่า
อืม
พยายามดูว่ามันจะถามอาจารย์ว่ามันใช่ตรงนี้ไหมผมว่าแบบผมก็ขับรถมาผมก็นั่งคิดดูว่า ไอ้ธรรมดาเราก็รู้อยู่แล้ว
อืม
แต่นี่เราไปคิดแล้วเราไปตอบไปคิดไปอย่างเมื่อวานที่ผมว่าผมคิดว่าที่นี่เคยมาผมก็เคยมาเมื่อโน่นเมื่อนี่เมื่อนั่นเมื่อวันเท่าโน่นวันเท่านี้มันต่อไปอะ
อืม อืม ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเราคิดว่าเราเคยมาผมรู้ว่ากูเคยมาแค่นี้เราจบแค่ตรงนี้มันก็จบตรงนั้นแหละ
ใช่
ใช่ป่ะ
เรา เราไม่รู้เราก็เลยหลงเข้าไปปรุงแต่งหลงเป็นวิภตัณหาเพราะว่าตัณหาเข้าไป่ในตัวปรุงแต่งก็เกิดอุปทานเข้าไป
ใช่แล้วก็ไป ใช ใช่
ในสังขารตัวนั้นอืม
เกิดอุปทานเกิดตัณหาเกิดอุปทานเกิดภพเกิดญาติอะไรต่อไปเรื่อยเลย
อืม อ่า ใช่ใช่
แต่พอเรา รู้เราคิดอย่างเมื่อวานผมแวบขึ้นมาอาจารย์ถามว่าแวบคิดอะไรไหมเนี่ยแต่คุยผมโมก็คิดว่าไอ้ตรงข้ามคลองเนี่ยผมเคยมาพอเคยมาแล้วมือจะคิดว่าเอ๊ะเคยมาตั้งเมื่อไหร่วะเมื่อเดือนไหนเมื่อปีไหนอะไรมันต่อไปอย่างนี้ไง
อืม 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 อืม
แต่เราคิดว่าเราเคยมาแล้วรู้ว่าเอ้ยเราเคยมาแล้วก็หยุดตรงนั้นเราเคยมามันก็จบตรงนั้นเนี่ยเราไม่จบตรงนั้นเราไปเรื่อย
อืม ใช่
ไม่รู้ว่าผมคิดงี้ผมคิดถูกว่ารู้อาจารย์
ถูกมันก็เป็นตัวปัญญาไงตัวเราเข้าใจกลไกของมันไงว่าอ๋อที่เราหลง
เออ
เราหลงกลไกตรงนี้เราไม่ทันมายาจิต
เออ เออ มันมีตัวรู้
เออเราไม่มีปัญญาพอเรามีปัญญาแล้วเราก็จะรู้กลไกของมัน
เออ
รู้เท่าทันมายาจิต
เออ มัน มีตัวรู้มันมีตัวคิดแล้วมันเสือกมีตัวหลงอยู่อีกตัวหนึ่ง
เออ ใช่
มันมีตัวหลงอยู่อีกตัวหนึ่ง
อืม
ผมว่าอย่างนี้นะมันมีตัวหลงไง
หลง หลงเข้าไปรู้หลงเข้าไปคิดเออเกิดภาวะตัณหาเกิดอุปทานเออ
ใช่ใช่มันมีตัวหลงแล้วไม่รู้อีกตัว เออเออโอ้ผมก็มานั่งยิ้มคิดคิดยิ้มยิ้มคิดคิดยิ้มยิ้มนั่งยิ้มยิ้มยิ้มคิดคิดคนเดียวไอ้มันไอ้ที่เราไปศึกษาตำราพุทธเจ้า
อืม อืม
อะไรต่ออะไรนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับไอ
เออ้
ตรงนี้ไอ้ที่วิปัสสนาอะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ตรงนี้เลย
เออ เออ ใช่ใช่ก็ผมบอกไงตอนที่ผมเข้าใจทำมันคนละเรื่องกับที่เราปฏิบัติเลย เออเราหลง
มันคนละเรื่องเลย
เออเราคิดว่าต้องไปฝึกสมาธิต้องไปนั่งสมาธิเพื่อจะหลุดพ้นเพื่อจะเกิดปัญญาอะไรมันคนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่อง
พอเข้าใจจุดนี้เนี่ยมันวางภาวะตัณหาอุปทานความหลงทั้งหมดเลยมันจบตรงนั้นเลยมันหลุดตรงนั้นเลย
เออ นะ เออ พอเรารู้ตรงนี้เราก็ไม่คิดอะไรมันก็โล่งเหมือนเราเฉยๆซื่อๆอะไรกันแหละตรงนั้นแหละ
<laughs> ใช่สัญญามันก็ไม่จำไม่อะไรแล้วมันไม่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาให้จำ
ใช่ป่ะอาจารย์ มันก็ซื่อๆ
อืม
วันนี้เมื่อเช้าผมเห็นหน้าไอ้คนที่มันมาข้างที่ผมเคยบอกว่าเราไม่ชอบหน้ามันเอ๊ะ
เออ
มันทำไมมันเฉยๆวะวันนี้มันเป็นอะไร
<laughs> เออ เออตัณหามันดับ เออ
แต่ผมว่าผมดีขึ้นแล้วล่ะผมพยายามดีขึ้นแล้วล่ะ
เออ เออโอ้สาธุด้วยครับนี่แหละ ธรรม ธรรมของพุทธะทั้งหลายเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดที่อธิบายมาทั้งหมดก็เพื่อจะรวมลงตรงนี้แหละให้คนรู้ว่าเฮ้ยมึงหลงอยู่ติดอยู่จุดเดียวมึงไปปฏิบัติมึง่ไปแสวงหามึงไปทำทุกสิ่งทุกอย่างไปบวชไปทำนู่นทำนี่แต่มึงอะสุดท้ายมึงหลงตัวนี้หมดเลย
ไอเราที เรา โอ้ ผมอะ ขนาดผมไม่เล่าอาจารย์ฟังเมื่อวานเนี่ยผมซื้อไอ้ศีลที่ว่า227ของพระมาเลยของอาจารย์อะไรท่านเขียนในสมัยเราท่านร.4แล้วท่านเขียนไว้ผมมาดูเลยว่า
เออ
ภิกษุจะไม่เป็นเปรตเพราะอะไรศีล ยังไงไอ้ ปฏิโมกข์ยังไงผมมาเกียมไปแล้วผมจะบวชอ่ะผมมาเกียมไปหมดแล้ว
อืม
แล้วนี่ผมฟังไปผมไป มาฟังอาจารย์แล้วไม่ได้ไปถอนจากอาจารย์สินทรัพย์ออกมา
เกือบ เกือบหลงไป เกือบหลงไปบวชก็อยู่กับพระสิ้นคิดเลยสิเกือบไปแล้ว <laughs> ไปนั่งสมาธิ 8 ชั่วโมง6
เกือบไปแล้ว
ชั่วโมงตาย อืม
ก็ยังบอกว่าจะไปหาอาจารย์นี่เราก็สมาธิทำมาน้อยบางคนก็ไปตั้งหลายปีไป
อืม อืม
เป็นพระเป็นอะไรบวชมาแล้วก็ถึงได้หลุดได้อะไรกันเนาะเรา
ตอนนั้นหลงอยู่ใช่ไหม
มันจะเป็นยังไงเนาะ
ที่พูดอยู่นะมันเป็นไอ้สังขารปรุงแล้วก็พระแล้วก็หลงอยู่ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันรู้จุดนั้นแล้วใช่ไหม
เงี้ย ใช่ตอนนี้รู้ว่าเราเนี่ยไอ้ที่เราหลงเนี่ยหลงตามสังขาร
เออ
สังขารมันปรุงเราตัวไอ้ตัวคิดไอ้ตัวสังขารเลยตัวรู้มันรู้อยู่แล้ววิญญาณมันรู้
อืม อืม อืมอืม
แต่นี่มันพอสังขารโดนไอ้ตัวสังขารนั้นวิญญาณรู้โดนไม่รู้ใครหลอกไอ้สังขารมันหลอกไปหลอกเราหลอกไอ้ตัวรู้เราไปอีก
อืม นี่แหละ เออนี่แหละเพราะถ้าเรามีญาณปัญญาเกิดความเข้าใจเนี่ยมันก็จะรู้ว่าอ๋อนี่มันรู้ของมันเองไอ้วิญญาณเนี่ยไอ้สังขารก็ปรุงของมันเอง
มันหลอกกันไป เออ
อืม
แล้วเราก็รู้เราเฉยๆนะแต่เราอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวกูจะรู้กูจะต้องรู้อะไรเนี่ยมันเป็นกิเลสอีกมันเป็นกิเลสขึ้นมาอีก
อืม เออ ถูก ถูกกิเลสซ้อนกิเลสคิดซ้อนคิดอืมรู้ซ้อนรู้
มันเป็นกิเลสอีกขึ้นมาอีก แต่
อืม
ถ้าเราอยู่เฉยๆเหมือนเราธรรมดาไม่คิดไม่อะไรทำงานอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย
อืม
มันก็รู้ของเราอยู่แล้วไม่งั้นเราจะไปหยิบจับโน่นจับนี่จับนั่นอะไรได้ไงเราก็รู้ของเราอยู่แล้วแต่มันสะกิดแวบขึ้น
อืม อืมสติมันก็มีของมันอยู่แล้วใช่ไหม มันไม่ต้องไปฝึก
แต่มันถ้า
มันไม่ต้องไปฝึกไปอะไรเพราะเราไม่เข้าใจจุดนี้เฉยๆเราก็เลยไปฝึกสติเที่ยวฝึกสติฝึกสมาธิ
แต่เราก็ แล้วอาจารย์
นะ
แล้วเราไปนั่งคอยเฝ้าว่าเดี๋ยวให้ดูที่อะไรขึ้นอะไรที่จะเกิดขึ้นมาเราหลงไปแล้วนั่นแหละอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
เรา
แล้ว
ไปดูว่าเดี๋ยวกู
พอเราไม่เกิดปัญญาตรงนี้มันก็หลงคิดไปเพื่อจะฝึกสติเพื่อจะฝึกสมาธิไง อืมเกิดปัญหา
พอเดี๋ยวนี้พอมันเกิดขึ้นมาพอเรารู้แล้วมันก็วางแล้วมันก็รู้มันก็ไปของมันเองนะอาจารย์นะไอ้ตัว
ใช่ใช่ ก็เราไม่หลงแล้วไง
มันไปของมันเองนะ
เราไม่หลงแล้วไง
เราไม่ต้องไปไล่เราไม่ต้องไล่ ไปวางไปล่าอะไรเราพอเรารู้ทันมันไปเลย
อืม เออมันดับเองของมันมันรู้มันไม่หลงแล้วมันมีปัญญาแล้ว เออ
พอรู้ทันว่ามึงจะมันศูนย์อยู่มึงจะมาหนึ่งอีกแล้วนะเนี่ยเหมือน
<laughs>
มึงจะมาหนึ่งอีกแล้วมึงให้กูไปสองสามพอกูรู้ว่ากูมันเป็นศูนย์อยู่ดีๆมึงจะมาหนึ่งอีกแล้ว
นี่แหละ เออ
พอกูรู้ว่ามึงจะมาหนึ่งมันหายไปเลยมันก็เป็นศูนย์กลับมาเป็นศูนย์อย่างเก่า
ใช่เพราะ ตอนแรกมันไม่มีอะไรมันเป็นศูนย์มันเป็นลบอยู่แล้วมันไม่มีอะไรอยู่แล้วตรงนั้นอ่ะแล้วมันก็มีการปรุงแต่งขึ้นมาอืม
มัน เป็นศูนย์ ใช่มันเป็นศูนย์ไม่มีติดลบไม่มีติดบวกอะไรแล้วมันศูนย์อยู่
อ่า อืม
มันศูนย์อยู่แต่
อ่าคนเออ
พอมันคิดขึ้นมาเรารู้ว่ามันจะบวกแล้วมันจะเริ่มเป็นหนึ่งแล้วเราก็รู้ไงว่าเฮ้ยมึงจะเป็นหนึ่งเดี๋ยวมึงจะเป็นสองพอกูรู้เนี่ยมึงก็ไม่เป็นหนึ่งแล้วหนึ่งก็หายไป
อืม โอเคนี่แหละการเรียนรู้การเข้าใจมันก็จะหมดหลงตอนในจุดเนี้ยเขาเรียกว่าจุดเกิดและจุดดับมันว่างก่อนที่มันจะเกิดจะดับ
แล้ว
แต่เราไปหลงแต่เราไปหลงตัวเกิดและดับ
ใช่ใช่ไอเรา ไอ ใช่เราก็มาคิดว่าเอ้ยเราไอตัวรู้นี่เราต้องไปรู้อะไรว่ารู้ให้มันดับได้มันจะรู้ไปตรงรู้ไปตรงไหนมันถึงจะดับได้
เออแต่อืม อืม
มันคิดลึกยาวเกินไป
อืมมันหลงไง มันไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่ามันไม่รู้อืมพอมันรู้แล้วมันก็ไม่หลงไง
ก็มันมีตัวหลง
เออตอนหลงอยู่น่ะตอนหลงอยู่ทำยังไงมันก็ไม่รู้แต่พอรู้แล้วทำยังไงมันก็ไม่หลง
ผมก็ไปนั่ง ก็เหมือนอาจารย์ว่าที่ผมไม่บอกว่าตอนนี้กูแตะเบรกอยู่นะตอนนี้กูจับพวงมาลัยอยู่นะอะไรนั่นนะมันหลงไปหมดเลยนั่นน่ะหลงไปหมดเลย
เออ ใช่ หลอกตัวเองด้วย <laughs> คิดว่า
<laughs> มันหลงไปหมดเลย
ตัวเองไงทำดีแล้วน่ะถูกแล้วน่ะที่ไหนได้หลงสังขารหมดเลย
ก็คิดว่าทำเองดีแล้ว
อืม
ก็บอกว่าอย่าก็ฟังใครก็ฟังว่าอย่าปล่อย อย่าส่งจิตไปไกลมันอยู่ใกล้ๆตัวแล้วก็ส่งอยู่ไว้ใกล้ๆแค่นี้ไม่ให้มันไปไกลไง
เออ อืมอืม
โอ้ยเราก็หลงไปหมดเลย
อืม
โอเคครับอาจารย์ผมค่อยๆรู้สึกขึ้นแล้วล่ะรู้สึกขึ้นว่า
อืม
เราฟังไอ้คลิปอาจารย์
มีปัญญาแล้วอ่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วสบายสบายแล้วอ่ะ <laughs> ครับเออ
ฟังคลิปตัวอาจารย์
อืม
ตัวที่ส่งมาในไลน์แล้วไม่ใช่ตัวที่คู่กับคุณบัวนะตัว
อืม
ที่มีเห็นผ้าปูที่นอนไม่ได้เห็นฝ้านะ
อืมอืม
ตัวนั้นน่ะใช่เลย
อืมอืมครับ
ตัว
อืม
<laughs> นั้นใช่เลยครับอาจารย์โอเคครับโอเคครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับโอเคครับสาธุครับครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ